วิจัยในชั้นเรียน เรื่องการศึกษาความคิดเห็นของสถานประกอบการ ที่มีต่อนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เกี่ยวกับการประเมินผลการเรียนรู้ จากประสบการณ์จริง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม จังหวัดลพบุรี ภาคเรียนฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิจัยโดยคุณครูพนิดา น้อยศรี บทที่หนึ่ง บทนำ ความเป็นมาของการวิจัย เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดการอาชีวศึกษา การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เป็นกระบวนการที่สามารถเพิ่มทักษะ ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ให้นักศึกษาได้เป็นอย่างดี การฝึกประสบการณ์ยังเป็นไปเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และที่สำคัญเพื่อใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน วัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อศึกษาความคิดเห็นของสถานประกอบการ ที่มีต่อนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เกี่ยวกับการประเมินผลการเรียนรู้ จากประสบการณ์จริงของนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม จังหวัดลพบุรี ภาคเรียนฤดูร้อน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ในการวิจัยครั้งนี้ใช้กลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ได้แก่ หน่วยงานที่มีการประเมินผลการเรียนรู้ จากประสบการณ์จริง ทุกหน่วยงานที่มีนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ภาคเรียนฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย ตัวแปรต้น ได้แก่ ความคิดเห็นของหน่วยงาน ที่มีต่อนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เกี่ยวกับการประเมินผลการเรียนรู้ ตัวแปรตามได้แก่ ความคิดเห็นที่มีต่อพฤติกรรมการแสดงออก ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มีการวัดผล ห้า ด้านคือ ด้านระเบียบวินัย ด้านพฤติกรรมในการทำงาน ด้านคุณภาพของงาน ด้านวิธีการปฏิบัติงาน และด้านมนุษยสัมพันธ์ บทที่สอง แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ในการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจความคิดเห็นของหน่วยงานที่มีต่อนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เกี่ยวกับการประเมินผลการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงของนักเรียน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม จังหวัดลพบุรี ภาคเรียนฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเอกสารที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบส อง สาม หน่วยงานที่ให้ความร่วมมือรับนักเรียน เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในภาคเรียนฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่ สาม ระเบียบวิธีวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง หน่วยงานที่มีนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพทุกหน่วยงาน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูลครั้งนี้ แบบสำรวจความคิดเห็นของหน่วยงาน มี สาม ตอนคือ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อหน่วยงาน ตอนที่ สอง ความคิดเห็นของผู้ประเมิน แบ่งออกเป็น ห้า ด้าน ด้านระเบียบวินัย ด้านพฤติกรรมในการทำงาน ด้านคุณภาพของงาน ด้านวิธีการปฏิบัติงาน ด้านมนุษยสัมพันธ์ ซึ่งแบบสอบถามมีลักษณะเป็นคำถามชนิดเลือกตอบ ตามแบบมาตราส่วนประมาณค่า Rating Scales โดยใช้มาตราวัด ห้า ระดับ ตอนที่ สาม เป็นแบบสอบถามปลายเปิด เพื่อแสดงความเห็นข้อเสนอแนะ ของหน่วยงาน สถิติที่ใช้ ค่าเฉลี่ยใช้เกณฑ์ประเมินความคิดเห็น พิจารณาตามเกณฑ์ตามแนวความคิดของ บี อี เอส ที และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน บทที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ในการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล ผู้วิจัยได้นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของตารางประกอบความเรียง โดยแบ่งออกเป็น สาม ตอน ดังนี้ ตอนที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของหน่วยงาน ที่รับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม จังหวัดลพบุรี เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในภาคเรียนฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวน หก หน่วยงาน เป็นหน่วยงานของรัฐทั้งหมด ตอนที่ สอง การวิเคราะห์ความคิดเห็นเกี่ยวกับการประเมินผลการเรียนรู้ จากประสบการณ์จริง ของหน่วยงานที่มีต่อนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ พบว่าความคิดเห็นของหน่วยงาน โดยรวมอยู่ในระดับดี ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่เก้า และเมื่อพิจารณาเป็นรายด้าน มากที่สุด ด้านระเบียบวินัยค่าเฉลี่ย สี่จุดหกสอง รองลงมาคือ ด้านพฤติกรรมการทำงาน ด้านมนุษยสัมพันธ์ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าหนึ่ง อยู่ในระดับดีมาก ด้านคุณภาพงานค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สอง อยู่ในระดับดี อันดับสุดท้ายคือด้านวิธีการปฏิบัติงาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามเจ็ด อยู่ในระดับดี ความคิดเห็นของหน่วยงานด้านระเบียบวินัย ในภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดหก สอง และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่า ข้อที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด ได้แก่ การแต่งกายสุภาพเรียบร้อยและถูกระเบียบ ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกเก้า รองลงมา เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำของหัวหน้างาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกสอง อันดับสุดท้ายคือ การตรงต่อเวลามาปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ และการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าเก้า อยู่ในระดับดีมาก ความคิดเห็นของหน่วยงาน ด้านพฤติกรรมในการทำงาน โดยภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าหนึ่ง และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่า ข้อที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด ได้แก่ การรู้จักสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบ ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าเก้า รองลงมาคือความซื่อตรงต่องาน ความขยันขันแข็งในการทำงาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าห้า อยู่ในระดับดีมาก อันดับสุดท้ายคือความสามารถในการสื่อสารได้ถูกต้องชัดเจน กับผู้ร่วมงานและหัวหน้างาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามเก้า อยู่ในระดับดี ความคิดเห็นของหน่วยงานด้านคุณภาพของงาน โดยภาพรวมอยู่ในระดับดี ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สอง และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่า ข้อที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด ได้แก่ ผลงานเป็นที่ยอมรับของหน่วยงาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่เจ็ด อยู่ในระดับดี รองลงมาคือความสามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สี่ อยู่ในระดับดี สุดท้ายคือปฏิบัติงานถูกต้องตามลักษณะงาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สอง อยู่ในระดับดี ความคิดเห็นของหน่วยงานด้านวิธีการปฏิบัติงาน โดยภาพรวมอยู่ในระดับดี ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามเจ็ด และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่า ข้อที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด ได้แก่ การเห็นคุณค่าของสิ่งของ เครื่องใช้ ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ห้า อยู่ในระดับดี รองลงมาคือเข้าใจขั้นตอนและขอบเขตของการปฏิบัติงาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามเก้า อยู่ในระดับดี อันดับสุดท้ายคือ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และไหวพริบในการทำงาน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสองเจ็ด อยู่ในระดับดี ความคิดเห็นของหน่วยงานด้านมนุษยสัมพันธ์ โดยภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้ หนึ่ง และเมื่อพิจารณาเป็นรายข้อ พบว่า ข้อที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด ได้แก่ ความสุภาพอ่อนน้อมรู้จักกาลเทศะ ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกศูนย์ อยู่ในระดับดีมาก รองลงมาคือความสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าสอง อยู่ในระดับดีมาก อันดับสุดท้ายคือความสามารถในการแสดงความคิดเห็นและรับฟังผู้อื่น ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่สี่ อยู่ในระดับดี ตอนที่ สาม การวิเคราะห์ความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเสนอแนะเพิ่มเติม ที่มีต่อนักเรียนฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสาม จังหวัดลพบุรี ในภาคเรียนฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อเสนอแนะมีดังนี้ หนึ่ง รู้จักซักถามให้มากขึ้น สอง มีการเพิ่มเติมเรื่องหนังสือราชการระเบียบงานสารบรรณในการที่นักเรียนจะมาฝึกในสถานที่ราชการ สาม ให้รักษาความมีวินัย ความอดทน การมีสัมมาคารวะ การมีน้ำใจ ที่ทางโรงเรียนได้อบรมมาเป็นอย่างดี ไว้แบบนี้ตลอดไป